สวัสดีครับผมวันนี้ก็จะมาสอนการปั้มวิวใน TikTok นะครับเป็นวิธีใหม่ล่าสุดนะตอนนี้เนาะก็เป็นพศครับ2566 เลยครับผม จะทำไงก็มารับชมพร้อมกันได้เลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับTikTok ของเราที่เราจะปั๊มนะผมก็จะเลือกเป็นคลิปนี้แล้วกันนะครับสังเกตว่าตอนนี้ครับวิวของเดิมมีประมาณ 1,671 นะครับแล้วก็คลิกลิงก์เข้าไปเนาะ สังเกตว่า URL ครับแล้วว่าลิงก์ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นลิงก์คลิปของเรานะครับแล้วก็ก๊อปเข้ามาเลยเนาะ ใครที่ทำเธอก็สามารถกดแชร์แล้วก็กดคัดลอกลิงก์ได้เลยนะครับ แล้วก็มาแนะนำเว็บไซต์ปั้มไลค์ที่ผมใช้อยู่ประจำนะก็คือเว็บไซต์ KMM-TH.10N นะครับผมก็ใช้อยู่ประจำครับเว็บไซต์นี้เนาะ แล้วก็มาเลือกหมวดหมู่เนาะถ้าเข้ามาใหม่ๆแล้วก็จะอยู่ที่หมวดหมู่ของ Facebook ครับ แล้วก็กดคำว่าหมวดหมู่อีกทีเนาะปุ๊บมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้ครับก็จะมีให้เลือกรายใช้บริการเลยครับนะทั้ง YouTube TikTok ครับผมแล้วก็ Instagram นะ แล้วก็มาเลือกคำว่า TikTok บริการแนะนำของ KMM-TH นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบริการแยกย่อยออกมาเนาะทั้งผู้ติดตามครับแล้วก็ปั๊มวิวปั๊มแชร์ปั๊มคอมเมนต์เนาะผมก็จะเลือกเป็นปั๊มวิวแล้วกันนะครับผม ตรงนี้ก็ใส่ลิงก์ที่เราก๊อปมาเมื่อกี้เนาะ ปริมาณขั้นต่ำตรงนี้ก็อยู่ที่10ครับสูงสุดถึง2ล้านเลยทีเดียวครับถือว่าเยอะมากๆเลยเนาะแต่ไปดูค่าบริการครับว่าถูกไหมเนาะ เราก็ใส่ไปสัก100นะผมค่าบริการยังไม่ถึงบาทนะครับ เราก็ปั๊มสัก500ก็ยังไม่ถึงบาทจมนะขอปั๊มสัก1,000แล้วกันนะครับ ค่าบริการอยู่ที่1บาทครับผมนะจุด89สตางค์ครับแล้วก็กดสั่งซื้อไปเลยผม ระบบได้รับสั่งซื้อไปแล้วก็รอมันขึ้นสักครู่นะเรามาดูวิวเดิมครับที่มีประมาณ 1,700 วิวแล้วผม1,600 ครับ 1,700 ประมาณนี้เนาะ เรามาแนะนำฟังก์ชันต่างๆในการชำระเงินของเว็บไซต์นี้ครับใครที่สมัครใหม่แล้วยังไม่มียอดเงินตรงนี้ครับแล้วก็กดคำว่าเติมเงินครับผม ตรงนี้ก็เป็นช่องทางการชำระเงิน4ช่องทางครับสแกน QR Code ทุกธนาคารแล้วก็ TrueMoney Wallet ครับอังเปา Wallet แล้วก็บัตรเครดิตเนาะ ตัวนี้ก็จะมีรายละเอียดบอกอยู่ครับว่าเติมขั้นต่ำ1 บาทก่อนนะแล้วก็สูงสุดไม่เกิน 50,000 บาทต่อครั้งครับผม แล้วก็สามารถมาติดตามประวัติการซื้อได้ตรงนี้ครับถ้ามันเสร็จแล้วมันก็จะเขียนว่าเสร็จสมบูรณ์นะครับผมตรงนี้เนาะ เรารอเราวิวขึ้นสักครู่ครับผม แล้วก็รีดูเรื่อยๆครับว่ามันขึ้นยังเนาะ โอเคครับตอนนี้ก็ไม่ถึงประมาณ 3-4 นาทีเนาะก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยครับ 1,000 นะตรงนี้ รวมทั้งหมดก็ประมาณ 2,291 เนาะคุณเนาะโอ้โหถือว่าขึ้นไวมากผมนะ เว็บไซต์นี้ก็ถือว่าใช้งานได้จริงแล้วก็ขึ้นไวมากครับใครที่อยากจะเปิดฟีดให้ TikTok ครับหรือว่าอยากจะดันคลิปให้ติดฟีดของ TikTok เราก็ลองมาใช้บริการสับตัวเว็บ KMM นะผมใครที่อยากใช้ ตัวเว็บไซต์ดีผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะครับหรือว่าใต้คอมเมนต์เนาะ มาดูฟังก์ชันต่างๆในเว็บเพิ่มเติมแล้วกันครับตอนนี้ก็เป็นที่ผมอยากแนะนำเพื่อนๆเนาะ ก็มาที่คำว่าแนะนำเพื่อนตรงนี้ผมก็จะเป็นการแนะนำเพื่อนเนาะก็จะรับค่าแนะนำ 5% ผมก็อ่านละเอียดตรงนี้ได้เลยครับผมนะ ตัวนี้ค่าเพื่อนๆมีสมัครก็จะเขียนจำนวนของตรงนี้เนาะ ค่าสมัครเท่าไหร่ครับอ้างอิงเท่าไหร่นะแล้วก็ค่าเปอร์เซ็นต์ที่เราที่เท่าไหร่ที่เราได้ก็สามารถเอาไปปั๊มไลค์ฟรีกันได้นะครับใครที่แนะนำเพื่อนผม แล้วก็ใครที่มีปัญหาหรือว่าอยากติดต่อแอดมินก็สามารถมาติดต่อแอดมินตรงนี้กดคำว่าติดต่อไฟสนับสนุนครับ ตัวนี้ก็จะเป็นช่องทางการไลน์นะสำหรับการติดต่อครับผมนะ แอดไปเลยครับ @KMM-TH นะผมใครที่อยากคุยแอดมินครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นลิงก์ก็สามารถคลิกลิงก์เข้ามาได้ครับผม ตอนนี้วิวของเราก็ขึ้นเสร็จเรียบร้อยครับใครที่ผมให้ผมอยากทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาก็ได้นะ ตัวนี้ก็จะเป็นบริการของเว็บ KMM นะครับผมนั้นมีทั้ง Facebook นะครับผมแล้วก็ YouTube TikTok เนาะ ใครที่อยากให้ทำอะไรเพิ่มเติมก็สามารถบอกไว้ใต้คลิปนะครับเราทำให้ดูนะเราไปเจอกันคลิปหน้าครับผม